มามึงต้องให้กูเป็นยังไงเหรอประเทศเนี้ย ไอ้ห่าอุดทุกอย่างหมดแล้วในประเทศนี้ อุดหมดทั้งภาษาทั้งสมองทั้งความงามหุ่นอย่างกับแบบว่า งานประติมากรรมใน พิพิธภัณฑ์นะแกเข้าใจป้าหุ่นแอนโทเนีย
อ๋อ
อะไรก็ตามเกินไป27วินาที อันนี้แฟร์ไหมอ่ะ และข้อมูลแปลมาก็ผิดจ้ะ
อืม เออ ตามเนาะ
แต่ของเราสั้นกระชับและตอบตรงถ้ามึงไม่รู้จักคนที่ได้รางวัลโนเบลของคนปากีสถานผู้หญิงคนนี้เนี่ยพอเถอะจบ
อืม
เด็กผู้หญิงคนนี้คือคนที่โดน เข้าใจเปล่าแล้วเขาก็ต่อสู้
อืม
จบ เขาก็เป็นนักต่อสู้แอนก็จะยื่นมงให้คนนี้
ไหนล่ะ
ฉลาดต้องการอะไรจากประเทศฉันเธอ ต่อไปก็ไม่ต้องแล้วล่ะ บูดจริงบูดมาก ต้องให้กำลังใจเขาและให้กำลังใจแม่ปุ้ยกับทีมงานถามว่า move on ไหมไม่ move ค่ะ move ไม่ได้ค่ะพรุ่งนี้ก็จะด่าเหมือนเดิมใครที่เข้ามาดูในนี้อย่าพิมพ์ชื่อค่ะให้ช่วยนะคะเดี๋ยวเธอโดนฟ้องกันเองนะปีหน้ากูจะส่งแน่ๆค่ะนี่กระบอกน้ำไปประกวดค่ะ
ของเนี่ย เออ
เหมือนหัวใจเอาไปวางกับพื้นแล้วก็เอารถ10 ล้อให้ทับก็ไม่จุกเท่ากับจุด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 ที่ไม่อยากจะเอ่ย
อืม
ฉันว่าคนไทยทั้งประเทศก็อยากจะพูดเหมือนที่ฉันอยากจะพูดนี่แหละ
ขอถามทุกคนหน่อยว่า ขอแบบคำแบบแค่คำเดียวว่าเพราะอะไรแอนถึงไม่ได้ถามทุกคนพิมพ์มาหน่อยว่า
สี่ ไปแล้วนะทุก มีกาอายุ 33เอ้ยอายุ
เขาก็พิมพ์มาแล้วไงว่าโดนม็อกโดนล็อกมง
เพราะอะไร ล็อกเหรอล็อกเหรอ
ได้
เจ้าแม่ก็ได้โอมัม
ใช่ควีนได้แพง ได้หมดเลย
คือแล้วคนที่ได้ที่หนึ่งก็คือมี airtime เวอร์ ออกแบบ teaser เยอะเวอร์อย่าแรงเกิน
นี่กัน เขาอาจจะอายุเยอะนิดนึง
ฉันปวดหัวเลยค่ะอยากให้ประกาศผิดมาก
อยากให้ประกาศผิดจริงแบบอะไรอ่ะ
คือเอาดีๆคิดมาแล้วจริงๆใช่ไหมดีจริงๆแล้วใช่ไหม
สละมงได้ไหม
ฉันเหนื่อย
แกอย่าแรงเกินคอมเมนต์แต่ละคนแรงเกิน
ฉัน ไปดีกว่า
ขอถามทุกคนหน่อยว่า ขอแบบคำแบบแค่คำเดียวว่าเพราะอะไรแอนถึงไม่ได้ถามทุกคนพิมพ์มาหน่อยว่า
สี่ ไปแล้วนะทุกคน มีกาอายุ 33เอ้ยอายุ
เขาก็พิมพ์มาแล้วไงว่าโดนม็อกโดนล็อกมง
เพราะอะไร ล็อกเหรอล็อกเหรอ หรือเนี่ยเขาเดี๋ยวมีคนบอกว่าแบบ
ฉันอายุ 33เดี๋ยวปีหน้าก็จะเป็น
กรรมการมีความเป็นลาติน
อ๋ออายุ 23 เองเหรอคะแต่หน้าแก่แบบ
เขาน่ามีประสบการณ์
โอ้จะหาแบบแอนแล้วปีหน้าจะต้องหายังไงอีกอะแบบนี่ครบมากเลยนะ
แล้วมันไม่ใช่แบบ เข้ามันลึกไม่ใช่ลึกธรรมดานั้นลึกมาก
ไปรักษาใจกันจริงทุกคน
จับมือเลยอะแหมไหนๆก็จับมือแล้วให้เราสักปีสิเนาะ
ไปแสดงความยินดีกับน้องในไอจี
เพราะสวยเกินเขาว่าอย่างนี้
นะคะทุกคน
อาจจะตอบคำถามสั้นไปไหมคะเออ
ไป
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ บางทีเขาอาจจะต้องการความชัด คือบางทีกระชับได้ แต่อาจจะต้องมีความแบบ
ขยาย
ขยายนิดนึงเพื่อให้มันดูสละสลวยหรือเปล่า แต่ฮัลโหล
แต่
นั่นใช่ล่ามค่ะ
สวยแต่
ซูมงแค่กรรมการ
สวยมง
เพราะลื
ลืมบน
มบนพระเจ้าใส่ประกาศผิดอ่ะเปล่าไม่แรงเกิน ประเทศเขาไม่มงเลยปีนี้อ๋อรำคาญ
ไม่เคยมงเลย
เออ
เข้ารอบลึกสุดในรอบ 35ปี
ล่ามยึดเวลามากก็จริง ทำไมอ่ะ นี่กลายเป็นพิธีกรเลิกประกวดเถอะ แรงเกิน ใช่แล้วแล้วมีช่องเว้นให้คิดก็จริง มันมีช่วงให้คิดด้วยนะ แต่แอนคือ flow ปล่อย flow ปล่อยใจแอนเลิศมากเห็นไหมทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแอนเลิศมาก
พร้อม support น้องเสมอ ที่หนึ่งกับที่สองก็เท่ากันนั่นแหละ สังเกตดูสิ นักร้องอ่ะเห็นไหม
ทำไม ถ้าประกวด
นักร้องประกวดที่หนึ่งอ่ะมันไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าไหร่คนที่ได้รางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งอ่ะนักร้องที่แบบตกรอบหรืออันดับได้ที่สองที่สามจะดัง
ก็มีส่วนเพราะว่าแบบ อาจจะเป็นแบบจังหวะ
จริง ฉันช็อกอยู่
ช็อต feel เกิน
นี่ไงนางเดินของลูก
ฉันช็อก
คนไทยป่ะเนาะ นี่กำลังคิดว่านี่เข้าข้างแอนหรือเปล่าแต่ก็ไม่อ่ะเอาจริงป้าแอนเขา
Also shock
ไม่เป็นคนตรงๆนี่เป็นคนตรงๆ
ดีไม่ได้เข้าข้างมัน คือถ้าแอนบงเราจะบอกว่าบงเฮ้ยเออบ่ได้ปีนี้บ่ได้นะ
ไม่เข้าไม่ เดี๋ยว
แต่คือ
ข่าวลงเชี่ยมากค่ะพาดหัวข่าวว่า
ก็เลย
กระเทยช็อกแอนโทเนียชวดมงสามคว้ารองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส
แรงเกินอ่ะ
ภาษาไม่ได้งงนะใครใส่ใครได้ชุดประจำชาติอะ
เออ
อารมณ์ไปขโมยมงแบบแบบโดนขโมยมงอะอยากให้แอนกลับมาประกวด
ไม่ได้ติดตาม
นางรอบชุดว่ายน้ำค่ะ
ที่สองปังสุด
กรรมการเป็นโมเดลหรือเปล่า
ฉัน
อ๋อเพราะว่ามันมีความเป็นโมเดล ก็จริง
ยังไง
ทุกคน
ไม่ให้ค่าคนไทยเลยนะแม่แอนจักรพงศ์ไม่ให้ค่าคนไทยเลย อุตส่าห์หลงดีใจ ว่าเจ้าของเป็นคนไทยเรารอมาตั้ง35 ปี รอมงกุฎอันนี้มาตั้ง35 ปีนะแม่แอนจักรพงศ์ ฉันขอประท้วง มันไม่เป็นธรรมกับแอนโทเนีย มันไม่ได้สวยนิการากัว ถ้ามันชนะก็คือชนะชุดว่ายน้ำ ตอบคำถามมันก็ขี้โกง และกรรมการหน้าโง่ทั้งหลายมันก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันโกง ใช้ล่ามแปล แล้วก็กินเวลาเกินเวลามันยังให้มันชนะ มันตัดสินมันต้องเป็นโมฆะ ต้องให้มันเป็นโมฆะ มันไม่เป็นธรรมมันไม่ขาวสะอาดอีพวกกรรมการทั้งหลาย กูขอประท้วง มันจะตอบคำถามมันขี้โกงไงมันชนะได้ยังไงอีพวกกรรมการ แอนจักรพงศ์ หรือว่ามึงอยากได้เงินจากไอ้พวกไปประเทศต่างๆซื้อลิขสิทธิ์มึงจนตัวสั่น ตัดสินมาอย่างนี้ได้ยังไงมันไม่เป็นธรรม มึงให้เวลาครับมันตอบคำถามอะนานเกินไปมันขี้โกงไง มันโกงแล้วมาให้มันชนะได้ยังไงอีพวกกรรมการ แอนจักรพงศ์กูขอประท้วงมึง กูขอประท้วงมึงเลย เวทีจักรวาลแล้วมึงปล่อยให้อีนางเนี่ยมันโกงได้ไงอีนิการากัว มึงน่ะมันขี้โกงอีนิการากัว กูขอประณามมึงมึงขี้โกงกรรมการก็ขี้โกง ให้เวลามันเกินเวลาได้ยังไงมันไม่เป็นธรรมแล้วให้มันชนะมึงตัดสินไม่เป็นธรรมมึงยุบเวทีไปเลยยุบเวทีไปเลย มิสยูนิเวิร์สยุบเวทีไปเลยค่ะ มันทุเรศ รับไม่ได้ ทุเรศที่สุด กูขอประท้วง เอามงกุฎคืนให้แอนโทเนียเอามงกุฎให้แอนคืนให้แอนโทเนียอย่าไปยอมมัน คนไทยอย่าไปยอมมัน แม่แอนจักรพงศ์จะว่ายังไง เราจะเคยพูดไงอแมนเดอร์ สมควรได้ ฉันจะเก็บเงิน มาซื้อมิสยูนิเวิร์ส แล้วเธอก็ซื้อได้สำเร็จแล้วอะทำไมเธอไม่ทำให้มันได้เป็นธรรม อีนิการากัวไม่ได้สวยเลย หน้าผากเหี่ยวย่นอย่างกับคน50ผิวพรรณก็ไม่สวย หน้าตาไม่สวย ชนะแอนโทเนียแค่ชุดว่ายน้ำ ตอบคำถามว่าขี้โกง กูขอประท้วง
เอาจริงๆปะให้พูดความรู้สึกจริงๆไหม เอาแบบไม่โกหกเลยนะ เมื่อกี้ ตอนดูนิการร้องได้รับรางวัลอ่ะฉันรู้สึกว่า ตอนนิการากัวร้องไห้อ่ะ ฉันรู้สึกว่าเขาไม่ได้ร้องแบบ ฉันรู้สึกว่าเขาร้องไห้แบบเหมือนรับอำลาตำแหน่งเหมือนแบบเหมือนได้แบบรู้ว่าฉันต้องร้องไห้อ่ะเธอเข้าใจไหม อันนี้เป็นนักแสดงมาแล้วรู้ไงว่า เหมือนเขารู้ว่าเขาต้องร้องไห้เพื่อพอได้ตำแหน่งแล้ว อย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้ร้องแบบ มันไม่ได้ร้องไห้แบบออกมาแบบจากความรู้สึกอันนี้อาจจะคิดไปคิดเองนะ เขาร้องไห้แบบปลอมๆปะวะ ไม่รู้นะอันนี้แค่คิดใช่ไหม แค่คิดแต่ไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันไหม ไม่ใช่อ่ะพี่กี้ไม่รู้ว่าเขารู้มาก่อนไหมแต่ร้องแบบธุรกิจ feel นั้น feel นั้นปะ คิดไปเองปะ คิดไปเองหรือรู้สึกเหมือนกันใช่ไหม หรือเราไม่อยาก bias เราไม่อยากแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ เราไม่อยากเข้าข้างของเราเองอะ แต่คิดเหมือนร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา คือเรารู้ว่า คือเหมือนเราเห็นมาตลอดว่าเวลาเราชนะแล้วอะได้มงเราจะต้องทำแบบตกใจ feel นั้นอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นจริตเขาก็ได้นะอันนี้มองในมุมเขา เขาอาจจะเป็นคนร้องไห้ยากเลยอย่างเงี้ย แต่เรารู้ว่าแอนอย่างเราเห็นแป๊บหนึ่งเรารู้ว่าแอนตัวสั่นอะ เรายังมองเห็นเลยว่าแอนตัวสั่นแล้วตัวสั่นจริงอะคือมันเหมือนแบบตื่นเต้น และรู้สึกแบบ จริงๆอะ แต่เขาว่ามันเหมือนแบบฮะฉันเหรอ มันยังไม่มาอ่ะมันยังไม่มาแบบนั้นอ่ะไม่รู้นะอันนี้คิดแล้วก็ตอนที่เขา อยู่กับเพื่อนนางงามแล้วก็แบบทุกคนมาเชียร์ฉันก็รู้สึกว่า เฮ้ยยังไม่มาว่ะเฮ้ยยังไม่มาว่ะเสียใจอ่ะคือมันเหมือนแบบดีใจปนร้องไห้ที่มันไม่ใช่อ่ะ